พอหลังจากที่ไม่ได้ประธานสภาเนี่ยคุณพิธาออกมาพูดชัดเจนนะ
อืม ครับ
ถอยเพื่อก้าวต่อไป
เอ
อ่า
ใช่ไหม
อ
ลุกได้ถอยเป็น
อืม
เนี่ยคำนี้ถูกโค้ดมากลุกได้ถอยเป็น
เออ
ครับ
อ่า
ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้นำเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนนะฮะ
อืม
คนเป็นผู้นำต้องตัดสินใจ
อืม
เป็นองค์ประกอบด้านข้อมูลบริบทต่างๆว่าไปเนี่ย
ครับ
อ่าคุณพิธาเนี่ยบอกถอยออกมาแล้วจะก้าวกระโดดเข้าไปไกลกว่าเดิม
ครับ เพราะ ก้าวต้องถอยเพราะรู้ว่าส่งคุณปฏิพัฒน์ไปแข่งกับอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะแพ้กับแพ้
เออ อ่า
แล้วพี่โอมองว่าระยะยาวถอยเนี่ยจะชนะไหม
ถอยคุณพิธาบอกว่าการถอยออกมาจะทำให้กระโดดไกลกว่าเดิม
อืม
เออ
อ่าแต่ความเป็นจริงแห่งชีวิต
คือ
มันไม่ใช่แบบนั้นครับ
ความเป็นจริงอย่างชีวิตคือการเปิดโอกาสให้เพื่อไทยครับ
ถูกครับ
ครับ เพราะเพราะตอนนี้เพื่อไทยกำหนดเกมแล้วไง
ใช่ไหม กำหนดเกมเนี่ย
อ่า
ครับ
อ่า
การโหวตนายกและโอกาสจะกลับกลายเป็นฝั่งเพื่อไทยทันทีครับ
ครับ
แต่ถ้าให้แรงนะเป็นเพื่อเพื่อไทยกำหนดเกมก็จริงแล้วก็เป็นรัฐบาลมีก้าวไกลก็จริงแต่ถ้ากำหนดเกมแล้วดึงพรรคอื่นมาเนี่ยอาจจะเพื่อไทยบีบถึงขั้นก้าวไกลตีจากก็ได้นะคือ
อ่า เพื่อไทยนะ
คือบอกบอกอย่าเลิกเองอะเลิกเองอะ
เอางี้เพื่อไทยเนี่ยใช้เกมอย่างเดียวครับ นี่กอดไปด้วยกันไปด้วยกันแต่น้องอ่ะต้องบอกเองครับน้องจะบอกเองว่าไปแล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่เพื่อไทยผลักใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ครับ
แต่ถ้าตัวแปรเพื่อไทยไปดึงพรรคลุงสองลุงมาเนี่ยก้าวไกลจะอยู่เลย
นะ อ่า
ไม่ใช่คุณมีสิทธิ์ไปดึงคนอื่นเข้ามาได้แต่ผมจะเป็นคนบอกเองว่า
ก็ ก็ อ่า
ผมรับไม่ได้ครับ
อ่า
แล้วผมก็เดินออกไป
แล้วผมก็เดินออกไปจากพี่ครับ
ครับ
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้คือถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อไทยไอ้ก้าวไกลอาจจะประกาศวันที่ยี่สิบไปเลย
ครับ
ขอเป็นฝ่ายค้าน
แต่เขาบอกว่าก้าวไกลอย่างไรเสียเนี่ย
เออ
เพื่อเพื่อจะให้เดินต่อได้อาจจะพอตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
จำเป็นต้องโหวตให้เพื่อไทย
ถูก
ไปโหวตให้ลุงได้ไหม
ไปโหวตให้ลุงไม่ได้
เออต้องโหวตนะ
เห็นไหมล่ะ
อ่า
ถึงแม้เป็นฝ่ายค้านก็โหวตเพื่อไทย
ใช่
ใช่
เพราะถือสองวันสองครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยทำหน้าที่
ถูกต้อง ถูก
ถูก
โหวตพิธาเต็มที่แล้ว
อ่า
ก็เขาก็อยู่กับคุณเต็มที่แล้วพอถึงเวลาหนึ่งคุณก็ออกเสียงเหรอ
อ่า ครับ เพราะการการ
เออ
เออ
จะออกไปเนี่ยคือตอนตั้งรัฐบาลไม่เกี่ยวกับเรื่องนายก
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
คุณเห็นภาพไหมล่ะ
ใช่ครับ อืม
ซึ่งใคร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 ก็คาดการณ์ได้ว่าถ้าเพื่อไทยกำหนดเกมเป็นแกนแล้วเนี่ย
เกม
อ่า
ดึงสองพรรคลุงเนี่ยก้าวไกลไม่อยู่แน่นอน
ไม่อยู่แต่
แน่นอน
ไม่ต้องวิเคราะห์
ต้องโหวตให้
มีลุงไม่มีเรา
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าเพื่อไทยก็บอกว่าก็ไม่มีทั้งสองลุงไง
คือคือถ้าเพื่อไทยบอกว่าถ้าเราไม่ดึงพรรคอื่นมาเนี่ย
เออ
ครับ
เราหวังเสียงสวเนี่ยไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อืม
แล้วเดี๋ยวรัฐบาลจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ฝั่งประชาธิปไตยจะตกเป็นฝ่ายค้านอีกทีเหตุผลแบบนี้ได้
เออ
ใช่
ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เขียนเหตุผล
ใช่
เขียนเขียนบทให้เพื่อ
เขาป่ะ
ใช่
ไทย
เขียนบทให้เพื่อไทย
ซึ่งแนวโน้มบทเพื่อไทยก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ ตอนนี้แต่ก้าวไกลเขายังมีความหวังมีความมั่นใจอยู่ว่า
เมื่อกี้พี่โอบอกว่าท่านเลขาคุณคุณพี่จาเลยโอ้ไปหาสวเพียบนะ
ชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยเดินสาย
อ่า
ยังมั่น
แทบทุกวันแทบทุกเย็น
อืม
ยังมั่นใจเหรอ
เออนัดคนอยู่ตลอด
เขามั่นใจ
นี่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ห้าเขาบอกสิบวันเนี่ยมั่นใจเสียงพอ
อ่า
มั่นใจว่าเสียงที่สวที่ไปคุยอ่ะ
มั่นใจตลอด ตอนเสนอคุณปฏิพัฒน์ก็มั่นใจ
อ๋อ
มั่นใจเหมือนกันเหรอ
อ่า
ครับอันเนี้ยวิธีการของก้าวไกลที่ไปหาสวเนี่ยเขาจะเริ่มที่สวอักษรต้นๆ
อืม อืม
ตกลงเขาจะแบ่งแต่ละสภาก่อนไหมเห็นมี คนจะหารือว่าขอแบ่งเป็นสองภาค
อ่าไม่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 ได้ไม่ได้
เรียงตามอักษรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ให้สให้สสก่อนแล้วสวทีหลัง
พี่
อันนั้นโหวต
โหวตต้นโหวต
พี่วีเขาประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือประชุมวุฒิรัฐสภา
อันนั้นโหวต ประชุมรัฐสภา
ข้อข้อข้อกฎหมายหารือได้ประชุมร่วมกันแต่โหวตตอนโหวตตอนโหวต
ไม่เคยมี ไม่เคยมีในธรรมเนียม
ใช่ไหม
อืม
นะเพราะว่าเขาจะบอกว่า จะแยกเป็นผู้สภาผู้แทนราษฎรโหวตและวุฒิสภาโหวตไม่ได้เพราะมันเป็นการประชุมร่วมกัน
เออ
ของสองสภาจึงเป็นประธานสภา
ประชุมรัฐสภา
คือคือเมื่อก่อนประชุมร่วมกันก็จริงนะแต่
อ่า
ฮะ
ประชุมร่วมกันเพื่อโหวตนายกเนี่ย <laughs> มันมีบทเฉพาะกาลไงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไง
อ่า อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าสุดท้ายเขาเป็นไงแต่ถ้ารวมกันสองสภาเขาจะไล่ตามอักษรกอไก่ถึงงอนก
อืม
ใช่เพราะ
กอไก่
อืม
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าก้าวไกลคิดยุทธวิธีในการไปเจรจาวุฒิสภาเนี่ย
เพราะไปตั้ง
อืม
ตัวอักษรแรกก่อน
อ่า
แน่นอนเอากอไก่ก่อนไง
ทำไมล่ะ
อ่ะตัวอักษรแรกเนี่ยสมมุติว่าเจรจากอไก่ขอไข่คอควายเนี่ย
ทำไมอ่ะ อ่า
เอ่อมันจะเกิดภาวะการไหล
ก็เรียกทางจิต
อ๋
ว่า
จิตวิทยา
อ
ทางจิตวิทยาบอกว่าเอ้าก็มีคนเนี่ยไปเยอะแล้ว
เออ
ถ้าคนหลังๆเนี่ยไม่เอาตามตกขบวน
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ยุทธศาสตร์
ครับ
คือจะ
ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์คือไม่อยากอยู่ฝั่งผู้แพ้เพราะถ้าเห็นทิศทางแล้วโอ้โห
ถูกต้อง ใช่
สามร้อยแล้วสองร้อยกว่าแล้ว
นี่
คนสอเสือออ่างคิดได้ไหม
เออ
ได้
คิดได้
เพราะกว่าจะโหวต
โอ้แม้นมันถึง
คิดได้ แต่ตอนนี้ผมก็รู้เหมือนกันในสวเขาก็รอติ๊กอยู่เหมือนกัน
เราติ๊กอะไร
รอติ๊กอยู่เหมือนกันติ๊กทั้งคนติ๊กทั้งจำนวน
ครับ
ครับว่าใครโหวตให้
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นคำถามตัวนี้หากว่าเพื่อไทยกำหนดเกมถามว่าแล้วก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยใครพ่ายแพ้ในศึกกระดานการเมืองครั้งนี้สุดท้ายเนี่ย
ครับ ฟันธงเลยนะ
ครับ
ประธานสภาก้าวไกลแพ้
อ่ะแพ้ไปแล้วไงแพ้ไปแล้ว
แพ้ไปแล้ว
อ่า
นายกอ่ะ
เอ้าผมก็ฟันธงนะในการเลือกตั้งก้าวไกลชนะ
อ้าวแน่นอน
ผมฟันธง
นะ
กันตรงไง
เออแต่เลือกตั้งเลือกนายกผมว่า ก้าวไกลแพ้
อ้าวทำไมแล้วทำไมมาบอกอย่างเงี้ยว่าคุณพิธาปิดประตูนายก
ตั้งคำถามตั้งคำถามบางครั้งเนี่ยถ้ามองระยะสั้นดูก้าวไกลเหมือนจะตอนนี้เป็นเกมตั้งรับแต่ถ้ามองระยะยาวบางคนก็บอกระยะยาวเนี่ย
ตั้งคำถาม ครับ
เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
ระยะยาวคืออีกสองปีหรือสี่ปีข้างหน้า
เกม อีกสองปีหรือสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเลือกตั้งมาเนี่ยก้าวไกลอาจจะแลนด์สไลด์
พี่วี
แน่
ก็ได้ในเกมการเมือง
พี่วี
ตอนนี้ตอนนี้ไปเป็นฝ่ายค้านก่อน
ปัจจุบัน ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่เกม
พี่วีการเมืองนะ
ครับ
การเมือง การเข้าสู่ตำแหน่ง
ครับ
และการมีโอกาสในการบริหารประเทศเนี่ยเขาคิดกันข้างหน้าเขาไม่ไม่มองไปอีกสองปี
ครับ
สองปีเขาแก้เกมได้เพราะเขารู้ว่าคืออะไรปัญหาคืออะไร
เออ
ถ้าสองปียังแก้ปัญหาไม่ได้สี่ปียังแก้ปัญหาไม่ได้แล้วปล่อยให้แลนด์สไลด์ตามนั้นแสดงว่าพรรคนั้นน่ะที่เป็นฝ่ายบริหารอยู่น่ะฝีมือไม่มี
เอ่อตอนนี้ต้องบอกว่าเพื่อไทยกำหนดเกมแล้วเพื่อไทยกำหนดเกมจะอยู่มีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลหรือไม่หรือเพื่อไทยกำหนดเกมแล้วพลิกขั้วไปจับไปดึงพรรคจากหนึ่งแปดแปด
อ่า เอออันนั้นต่างหาก
ตอนนี้ต้องจับตาวันที่สิบสามกรกฎาคมวันที่สิบเก้ากรกฎาคมก็น่าจะเห็นคำตอบแล้วว่าเกมของเพื่อไทยเขากำหนดไปทิศทางไหนครับ